เรื่องนี้ถือว่า มันเป็นเรื่องที่ทั้ง3คนเนี่ย ก็พยายามพยุงช่วยกันแก้ ถามว่าปัญหามันเกิดมาจาก ปัญหามันเกิดมาจาก ทั้งคู่แหละฝ่ายสาวก็อยากจะเล่นสนุกกันนี่ผมไม่ได้โทษน้องภาพวาดคนเดียวนะ ถ้าจะต้องโทษจริงๆก็คงต้องคุยต้องบอกทั้งคู่แหละนะเพราะเขาอยู่ด้วยกัน นั่นเองตลอดแต่ก็ติดตาม มันไม่ควรทำก็ตามนั้นอยากขิง <laughs> นะครับก็ต้องยอมนะ ยอมนะจุดชนวนดราม่า หน้ากล้องหลังกล้อง คือหลังกล้องตอนนี้ผมว่ามีการเคลียร์กันแล้ว นะครับหลังกล้องตอนนี้มีการเคลียร์กันแล้วว่าทิศทางข่าวจะไปรูปแบบไหน เชื่อไหมว่ามันเป็นผลบวกที่ดีทั้งสิ้นเลย สำหรับศิลปินนะ ขิงร้อนก่อนแก้หนาวเนี่ยเล่นเกม นะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายเราจะ หลงกลอยู่ในค่ายกลกลหนึ่งนะฮะ ค่ายกลที่เราถอนตัวไม่ขึ้นเลย วงการบันเทิง นี่คือวงการบันเทิงนะ เราอยู่ในคอนเทนต์นี้ทันที ถ้าเรายังแบบเอ้ยต้องว่าคนนั้นต้องด่าคนนี้คนนี้ไม่ถูกเราจะหลงกลอยู่ในวงการบันเทิงทันที แล้วก็แล้วไป เดี๋ยวภาพวาดก็คงจะออกมานะครับพูดหรือว่าให้ข่าว ในวันต่อๆไปเองนะเขาอาจจะต้องไปตั้งสติโน่นนัดนี่นี่ผมเชื่อว่าอย่างนั้น ไม่ใช่ละครนะมันเป็นความจริง แต่เมื่อความจริงมันรวมมวลสารเข้าด้วยกันรวมคนดูรวม FC รวมผู้กระทำรวมผู้ถูกกระทำสุดท้ายเนี่ยเราก็อยู่ในวงการบันเทิงด้วยกันทั้งสิ้น สุดท้ายคืออะไรเพื่อนๆ มันคือการ ดูเพื่อความบันเทิง นะครับ มันดูเพื่อความบันเทิง มีกระแสพูดบ้างด่าบ้างแซวบ้างนิดๆหน่อยๆก็ว่ากันไป นะครับ ถามว่าวันนี้ควรตำหนิใคร นะครับในมุมมองของพี่แนนถ้าพี่แนนเป็น speaker พี่ไม่ตำหนิใครเลย แต่แค่บอกเอ้ยขอโทษแทนก็เท่านั้นเองจบ ถูกไหมครับ ไม่ควรตำหนิใครเลย คุณมีหน้าที่ไปตำหนิใครได้คุณได้ไปให้เงินให้ข้าวให้น้ำเขากินหรอ ถูกไหมแล้วเขาไม่ได้ผิดร้ายแรงอาญาปวิอาญาหรือว่าคดีแพ่ง คุณมีหน้าที่นี้หรอ เพราะฉะนั้นเราต้องดูตัวเราเองด้วยก่อนจะตำหนิคนอื่นนะ ดูตัวเราเองด้วยนะวินาทีนี้ เราได้ข่าวมาเท่านี้จริงๆเราไม่สามารถปั่นข่าวให้ไปไกลกว่านี้ได้ ถามว่า ควรตำหนิใครในเรื่องนี้ไม่ตำหนิใครสักคนเพราะเดี๋ยวเขาก็เป็นเพื่อนกันหมดเขาไปแก้ของเขาเอง พี่แนนหมุนช้อนได้ไหม เราจะมีหน้าที่ support คนนั้นคนนี้เองครับสมองเราคิดได้ต่อไปนี้เราอาจจะดูแต่แน็กชาลีต่อไปนี้อาจจะดูแต่ภาพวาดต่อไปนี้อาจจะดูแต่ จีน่าเนี่ยนั่นคือการพินิจพิจารณาของพวกคุณเองนะเราไม่มีหน้าที่ไปตำหนิเขา นะครับผมจะรอวันที่พี่แนนติดดอกทานตะวัน ไม่เคยติดใดๆทั้งสิ้นนะครับ อยู่กลางๆแบบนี้แหละพวกเรานะครับเปลี่ยนดราม่ามามุมช้อน <laughs> ผิดใจด้อมยิ่งกว่าโทษประหารอีกแน่เพื่อนๆมันน่ากลัว ผมจึงไม่พยายามหากินกับ พวกเรา เพราะว่าเวลาผมมีรายได้เยอะปุ๊บผมโดนแน่นอน นะครับผมโดนแน่นอนผมเลยไม่เน้นที่จะต้องทำมาหารับประทานในนี้มากเท่าไหร่ ยกเว้นผมไปสร้างตัวตนใหม่ด้วยตัวเองสวัสดีครับพี่แนนสวัสดีนะครับ <laughs> เบาๆอะไรเหรอนี่อะไรเหรอคุณให้ผมเบาเรื่องอะไรเหรอ <laughs> นะครับ แน่นว่ากลางจริงหรือ <laughs> เล่นได้ เพื่อนๆต่อไปนี้เพื่อนๆเล่นเหมือนผมเป็นเพื่อนคุณได้แล้วนะ ผมเปิดช่องทางให้แล้ว พวกคุณจะได้สนิทกับผมมากขึ้นนะ ผมทำหน้าที่มา1 ปีเต็ม วันนี้สันดานผมเพื่อนรู้ทุกคนแล้วนะยกเว้นคนติดตามผมน้อย เพราะฉะนั้นนะเต็มที่ อย่าให้ผมรู้สึก ห่างกับพวกคุณเลยใกล้เข้ามาได้เลยนะจะรอพี่แนนติดอีโมจิทานตะวันนะพี่แนนหมุนช้อนหน่อยนะยังไม่ได้หมุนสิพี่แนนมาเวนี้สนุกดีครับเขาไม่ได้สนใจหรอกครับสบายใจดีถูก พี่เสือยังติดทานตะวันเลยพี่แนนเดี๋ยว เรายังมี ID 4-5 ตัวฮะ ด้อมทานตะวันมี1 ID แน่นอนนะไม่ต้องห่วงเพราะว่าพี่แนนหมุนช้อนแล้วนะฮะ ต้องบอกเลยว่าถือหางน้องจีน่ากับน้องภาพวาดมาตลอด แล้วแพ้ทุกสนาม นะครับก็เดี๋ยวก็คงต้องติดนะครับติดด้อมทานตะวันสัก1 ID ปั่นช้อนที่ตลอด ก็ต้องบอกว่าทานตะวันแข็งจริงๆนะฮะในการหมุนช้อนแต่ละครั้งโอ้โหบอกเลยว่าด้อมทานตะวันเป็นอะไรที่แบบ คือดวงแบบดวงเขาดีจริงๆ พี่แนนรักแต่ภาพวาดจีน่าน้อยใจผมรักจีน่ามาก ผมยังพูดในไลฟ์เลยว่าจีน่าแกเคมีเหมาะกับแน็กนะซึ่งมันเหมาะจริงๆแต่ว่าในมุมมองของคนอย่างจีน่าเนี่ยเขาก็ต้องมองว่าเฮ้ยมันไม่เหมาะหรอกมันเป็นได้แค่เพื่อน อันนี้หน้าฉากแต่ในใจลึกๆอ่ะเขาก็มีความรู้สึกแหละเราพูดเรื่องนี้ไม่ได้เพราะเราไม่ใช่เขา แต่ผมพูดตรงๆแล้วผู้หญิงเนี่ยถ้าเราให้มองใจผู้หญิงตอนนี้นะถามว่าจีน่ามีคิดไหมคิดแหละ คิดแหละแต่ว่ามันคิดมากไม่ได้เพื่อนมันต้องให้เกียรติคนที่เขามาก่อน มันต้องให้เกียรติแน็กชาลีต้องให้เกียรติตัวเองด้วยเพราะเขาเป็นผู้หญิง ในช้อนมีอะไรหรือเปล่านะฮะเอาจริงเรื่องราวสะท้อนความจริงใจของจีน่ามากรู้สึกผิดและแคร์แน็กมากๆใช่เห็นไหม หมุนช้อนคราวนี้มีติดปลายนวมสักหน่อย <laughs> ไม่เอา friend zone นะนี่ friend zone ตอนนี้สุดท้ายเนี่ยถ้าไม่ได้เป็นแฟนก็เป็นเพื่อนที่สนิทกันผมว่าก็จบ นะครับ ยังมีชีวิตอีกยาวไกลฮะแน็ก32เต็มเมื่อวันที่19มกราคม2568เพื่อนๆฮะ ยังต้องใช้เวลาอีกหลายปีนะฮะกว่าที่แน็กเนี่ยจะได้คู่ครองแล้วก็แต่งงานถามว่า ชาตินี้มีโอกาสได้แต่งงานหรือไม่ตอบยากสมัยนี้ไม่เหมือนสมัยก่อนแล้ว นะครับจีน่าเหมือนโอ๊กกับซันนี้นะครับน่ารักทุกด้อมตอนนี้รอฟังเพลงเขามาเวนี้แล้วจีน่านะฮะ ถามผมพูดตรงๆนะให้ผมมองทัศนคติของน้องจีน่า ในใจลึกๆอ่ะ ถามว่าถ้าแน็กอันนี้เราสมมุตินะ500ท่าน ถ้าแน็กคิดจะคบจีน่าจีน่าเอาไหมผมบอกเลยว่าเอา ถามผมอ่ะผมอ่านเกมแบบนี้ แต่มันไม่ใช่ว่า มันจะง่ายเพื่อน ไม่ได้จะง่ายเลยนะ ชีวิตแน็กการมีคู่ยากที่สุด ยากที่สุดเพื่อน จีน่าปากแข็ง แล้วเป็นคนที่มีฟอร์ม นะครับ ผ่านช้อนไปก่อนไม่ผ่านจริงๆสวัสดีค่ะคุณจันทนา คือในการเสี่ยงทาย5 4 5 ครั้งเนี่ย เราไม่เคยชนะดอกทานตะวันเลย สักครั้งเดียว อันนี้คือการเสี่ยงทายขำๆนะให้แม่เลือกก็แล้วผู้หญิงเลือกก็แล้ว แน็กชาลีเลือกก็แล้ว ได้ดอกทานตะวันทุกรอบเพื่อน แต่ในโลกแห่งความจริงเนี่ยคนละเรื่องกันนะฮะนี่เราเอามาทำคอนเทนต์สนุกสนุก แต่ในความเป็นจริง เราไม่รู้เลยว่าอนาคตมันจะเป็นเช่นไรในเรื่องคู่รักเพื่อนๆคุณจะมีใครจะไปกล้ากำหนดคู่ความรักของคนสองคนได้นอกจากเขาสองคนหลังบ้านเขาคุยกัน โอ้โหช้อนพลาสติกหมุนไม่ไหวดิมันเบา เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องบอกได้เลยนะครับเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้น้องภาพวาด ถ้าเพื่อนๆบางคนบอกเป็นกำลังใจให้แต่อย่าทำอีกนะอ่ะโอเคยอม เป็นกำลังใจให้จีน่า ว่าอย่าเสียใจไปเลย นะครับโอกาสพลาดยังมีเห็นไหม ถูกไหมเป็นกำลังใจให้คุณแน็กชาลีที่เจออะไรมาเยอะแล้วสู้ต่อไปนะเพื่อนนะเห็นไหมจบเลยถ้าคุณคิดแบบนี้ ถูกไหมเอาก็นี่ผมก็พูด3คนแล้วไงในมุมมองทั้ง3ท่าน ถือว่าเป็นอะไร บทเรียน ถูกไหมครับ ถูกไหมครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านไปไม่ดีกว่านะ น้องแอลโอ้น้องแอลแอลแม่งมาทรงแบบหนักมากเลยแอลโอ้โหติดตามแอลไว้หน่อยแอลจ้าแอลจ๋าน้องพี่นะครับผมรู้ว่าทำไมแน็กดันก็ผมถึงบอกไงว่า แอลฟังนะ การ เรื่องเนี้ย นะครับมันจะมีคนอยู่3ชนิด3ประเภท ที่จะเขาเรียกว่าสรุปเรื่องนี้ไปในทิศทางของตัวเอง อย่างน้องแอลชัดเจน ชัดเจนเลยว่าทรงแบบ ไม่ให้อภัย ไม่โอเค ควรปรับปรุงและแก้ไข ถูกไหมฮะ ในมุมของ ผู้ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนะในมุมของคนที่แบบโตละ ที่ไม่อยากจะ ถือสาหาความ เฮ้ยพลาดไปแล้วถือว่าเป็นบทเรียนเว้ย ยังไงก็ให้อภัยกัน และในมุมของ คนที่โตไปกว่านั้น เรื่องนี้ถือว่าเป็นธรรมชาติของมนุษย์ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปลูกเอ้ย แน็กชาลีโดนมาไม่รู้อะไรต่ออะไรแล้วลูกยังไม่เคยสะทกสะท้านอะไรเลย นะครับ พี่แอลบอก53โตแล้วโอ้โห ต้องเรียกพี่แอลเลยนะฮะโอ้พี่แอลก็ค่อนข้างหนักแน่นนะฮะชัดเจนพี่แอลก็จะเหมือนกับน้องจีน่า ลักษณะคนเป็นแบบจีน่า ให้อภัยครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองก็เริ่มจะไม่โอเคแล้วครั้งที่สามคือจบเลยตัดเลย นะครับ นี่เห็นไหมเรามีคนหลายประเภทพี่มันถึงได้อยู่ร่วมกันโลกแบบ อยู่ร่วมกันบนโลกใบนี้ได้พี่สี่เท้ายังรู้พลาด ชีวิตต้องเดินต่อนี่เห็นไหมไม่เห็นมีอะไรเลยเพื่อนๆน้องเขาเล่นกันแต่มันคือชาลีไงมันเลยหวงมันเลยใจบางเกินไปนี่เห็นไหม พี่ซีเคบอกเหมือนกันเพื่อนๆต้องบอกตรงๆเลยว่ามันมีคนอยู่หลายประเภท ที่อยู่ในนี้ ที่เรามานั่งคุยกันเนี่ย เพื่อนๆอาจจะไม่ชอบไลฟ์สไตล์ของผม นะครับแต่ก็ฟังได้ เพื่อนๆอาจจะชอบไลฟ์สไตล์ของผมแล้วก็ สนับสนุน แล้วก็เพื่อนๆบางคนอาจจะไม่ชอบผมเลยแต่ต้องฟังเพื่อให้เป็นความรู้และข้อมูลว่าผมทำอะไรไปบ้างเนี่ยสามประเภท สามประเภทเลยพี่แอล เพราะฉะนั้นพี่แอลฮะ เรื่องนี้เนี่ยมันจะต้องมีคนสามประเภทนั่งฟังอยู่ แล้วมันมีคนสามประเภทเนี่ย ได้กระทำการใดๆอยู่เหมือนกันพี่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวทุกอย่างมันจะเขาเรียกว่ามันจะไปตามทิศทางของมันเอง พี่แอลก็ต้องบอกพี่แอลหลายๆรอบว่า ถ้าในกรณีที่น้องภาพวาด เป็นลูกเป็นหลานผม ผมก็จะไม่สอนเขานะ เพราะว่าเขาจะมีเพื่อนๆในเนี้ย ทำให้เขาเห็นอยู่แล้วผมก็แค่บอกว่าลูกไปโดนอะไรมาลูก โอเคเอางั้นทีหลังก็ เบาๆหน่อยนะลูก โอเคโอเคไปไปไปกินข้าวจบไม่ทำให้เรื่องนี้เป็นสาระสำคัญมากนะเพราะมันไม่ใช่เรื่องใหญ่จนเกินไปอย่าทำให้คนแบบนี้ตกใจ คนบางประเภทถ้าเขารู้สึกกดดันเยอะๆโดยใครที่มันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยถูกกดดันเยอะๆบางคนเขารับไม่ได้นะ เพราะ ฉะนั้นพี่แอลเข้าใจไหมฮะ บางคนเขาเป็นแบบเขารับแบบนั้นไม่ได้ ด้วยภาวะเคมีในร่างกายด้วยภาวะ การถูกเลี้ยงถูกอะไรมาในสังคมที่ไม่เหมือนพวกเรา ถึงต้องมีคนหลายประเภทอยู่ในสังคมนะพี่แอล เกิดวันดีคืนดีเราไม่เราไปเอางั้นถ้ามีคนอย่างพี่แอลหมดเลย จบเหมือนกันนะพี่ น้องเขาก็เละเลยนะ เคยยอมจะทำให้ใจตอนมาขายของละตอนตาสายตานี่เลยไม่เอาดีกว่า <laughs> ผมคุยกับพี่แอลได้นะผมเข้าใจพี่จริงๆจริงๆผมเข้าใจความหมายที่พี่พูดผมเห็นเหมือนพี่หมดทุกอย่างเลยพี่ ผมเห็นเหมือนพี่แอลหมดเลย แต่ทำไมผมรู้สึกเอ็นดู ผมมีความรู้สึกเอ็นดูน้องไปเลยอ่ะ ก็ปล่อยให้เวลามันเดินไปให้เขาได้สอนตัวเพราะเขาเองเขาก็อยากเรียนรู้ เราเกิดมาเนี่ยตั้ง50กว่าปีแล้วพี่ เด็กแม่งยังเพิ่ง20-30 ปีเองมันจะทำอะไรผิดพลาดไปบ้างก็ต้อง ว่ากันไปตามเรื่อง วันหนึ่งเดี๋ยวมันโตขึ้นเรื่อยๆมันอาจจะดีกว่าเราแล้วมันจะมาสอนเด็กๆเราได้อีกนะพี่นะ พี่ว่าจริงไหม เพราะฉะนั้นทุกอย่างดูให้เป็นเรื่องแบบ นะครับไม่เอามายึดโยงยึดเดี่ยวในชีวิตเราเพื่อให้ ตัวเขาเนี่ยเป็นทุกข์หรือตัวเราเป็นทุกข์นะพี่ ประมาณนี้นะพี่นะประมาณนี้แนะนำกันประมาณนี้พี่ผมเข้าใจความรู้สึกพี่ทั้งหมดเลยพี่ ไม่งั้นจะมีคนอย่าง อาบังที่ขับรถไปชนเหรอ เคลียร์กันเรียบร้อยขอโทษเรียบร้อยแล้วแต่อาบัง ฟืดฟาดอาบังไม่ยอมไปต่อจนสุดทางคืออาบัง ก็ตุยเลย ฝั่งตรงข้ามตุยเลยพี่ ก็เป็นแบบนี้นะพี่ น้องไม่ได้มีปัญหาทางด้านจิตใจ แต่คนแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันจริงๆเพื่อนๆดู speaker แต่ละท่านนี่เหมือนกันหรือเปล่า ผม พี่ต้อม พี่เป๋งสมมติเนี่ยสามท่านเนี่ยเพื่อน ไลฟ์สไตล์ไม่เหมือนกันเลยพี่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยู่ร่วมกันในสังคมเดียวได้เพราะไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกัน เพื่อนๆจึงมี เขาเรียกว่าเพื่อนๆจึงเลือกที่จะไปฟังคนนั้นคนนี้ไงครับ ประมาณนั้นเนาะ ในช่วงเวลาหนึ่ง พี่ต้อมก็อาจจะเคยพลาดในช่วงเวลาหนึ่งพี่แนนก็อาจจะเคยพลาดหรือในช่วงเวลาเนี้ยผมก็อาจจะพลาดอยู่ เพราะอะไรเพราะ แล้วแต่สันดานของแต่ละคนที่ฟังอ่ะ เพราะสันดานผมเป็นแบบนี้ แล้วแต่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันไม่ถูกจริต ซีดีแม่งมีแต่ดราม่ามาจนถึงวันนี้แล้วก็ยังเหมือนเดิม มีสิทธิ์ที่จะไม่ฟังก็ได้ แต่นี่คือเป็นห้องที่ไว้เสนอข่าวเมื่อคืนมีข่าวที่ค่อนข้างหนักหน่วงหน่อย ในฐานะที่ผมเป็นด้อมของน้องจีน่าและน้องภาพวาดก็ต้องออกมาเหล่าสักนิด นะครับจะถือว่าเอ้ย จะ เขาเรียกว่า หาแสงก็ได้ เจอคำนี้มาเยอะแล้ว พวกเราเป็นห่วงแน็กชาลีมากเกินไปนะผมบอก จริงๆผมพูดแค่นี้แหละ เราทำอย่างกับแน็กชาลีเป็นลูกแง่ จริงๆแน็กไม่ได้รู้สึกอะไรอย่างที่พวกเรารู้สึกเลยมั่งบ้างก็ได้นะเพื่อนจริงๆเอาให้พอดิบพอดี พอเรามันเกินกว่าความรู้สึกที่แน็กเขาต้องการเนี่ย มันจะกลายเป็นว่าเราเนี่ยหาแสง นี่ต้องพูดอีกนะ เพราะผมเคยทำมาแล้วช่วงแรกๆกับผมก็แม่ง เต็มที่เลย ด้อมคู่ก็สุดทาง กลายเป็นคนดังไปจนได้ กลายเป็นคนติดตามเยอะจนได้ แต่วันนี้คือรู้สึกรู้ตัวแล้วล่ะว่า มันจะต้องอยู่ให้พอดีพอดี บางๆนะประเด็นคืออยู่พอดีพอดีบางๆในที่หมายถึงว่าไม่พยายามสร้างไม่พยายามทำให้แน็กเนี่ยเสียหายเยอะมากไปกว่านี้หมายถึงว่าเราอ่ะ คนติดตามเราจริงๆเนี่ยมันมาจากแน็กชาลีแบบ 100% เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ใช้สิทธิ์นี้ ในการใช้ชีวิตหรือว่าพูดอะไรออกไปเนี่ย นะครับให้แน็กเสียหายมากนัก นี่คือสิ่งที่ผมต้องทำ แล้วไว้วันหนึ่งผมไปสร้าง ID ใหม่ ไปสร้างตัวตนทำนู่นนี่นั่นไปโดยที่ไม่ต้องมาพึ่งแน็กชาลีนั่นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะฉะนั้นผมจึงนิ่ง แล้วเฝ้าดูทุก คนที่กำลังดำเนินชีวิตไป เพื่ออะไร ไปดูซิว่ามันจะไปลงเอยกันที่แบบไหน อยู่กันยังไง นะครับ มีหลายคนหลังบ้านมานะฮะ บอกว่าคนนั้นคนนี้นู่นนี่นั่นผมก็ไม่ได้เอามาเล่าข่าวแม้แต่เรื่องเดียว แม้กระทั่งคิงโพแดง นะครับส่งข่าวมาผมก็ไม่ได้เอาข่าวนี้มาเล่าสักเรื่องเดียว นะครับเพราะเดี๋ยวเพื่อนๆจะโยงอีกว่าเฮ้ยแนนแม่งเป็น speaker ของแน็กชาลีอยู่ข้างนั้นข้างนี้ไม่ใช่ เลือกข้างก็จริงแต่ไม่จำเป็นต้องบอกว่าอยู่กับใครบ้าง นะครับไม่ให้เสียหายในวันข้างหน้า น้องกุ๊กไก่หวัดดีนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆครับ หลายๆห้องเพื่อนๆฟังแล้วมีความสุขอย่างด้อมทานตะวัน นะครับ จิ้นกันอย่างมีความสุขเพื่อนๆก็ไปอยู่ตรงนั้นนะครับอย่างด้อมต่างๆด้อมจะยูฮาจองหรือว่าน้องโมนาใดๆก็ไปอยู่กันตรงนั้นเลยนะครับ สวัสดีค่ะสวัสดีน้องกรกันด้วยนะถ้าพลาดแล้วขอโทษ คุณบัวแพร เขาอาจจะไปขอโทษหลังบ้านกันแล้วก็ได้ แล้วเดี๋ยวเขาอาจจะมีมาตรการต่างๆในวันต่อไป เราก็รอเขานิดนึง นะครับรอหน่อย นะครับเผื่อเรารอไหวแล้วก็จะมีอะไรดีขึ้นกว่านี้นะครับ นะเอาแบบนี้ดีกว่า อย่าไปดูหนังแล้วรู้สึก พอดูหนังจบตัวร้ายแม่งตัวลิษยาแม่งอุ้ยเจ็บใจไม่อยาก ไปกินข้าวถึงเช้าก็ยังเฮ้ยเกลียดเจ็บใจเจ็บใจ ดูหนังมากไปฮะ จะมีอีกไหมครับ ไม่รู้จริงๆผมไม่ทราบจริงๆว่าอะไรเหรอที่จะมีหรือไม่มีอีก นะครับเพราะนั้นอย่างเงี้ยคุณไป concentrate ละ คุณไปตั้งป้อมละนะคุณก็จะมีความทุกข์ไม่มีความสุขหรอก อินไงพอเราอินเกินจะเป็นแบบนี้แหละเพื่อน นะ ต้องบอกตรงนี้เลยนะครับเอาละผมเป็นกำลังใจให้คุณจีน่าโดยตรงเลยแล้วกันนะ มีอารมณ์เพราะฟังคุณเนี่ย <laughs> ขอโทษน้ำทิพย์พี่ขอโทษจริงๆนะครับต้องขอโทษจริงๆเป็นกำลังใจให้จีน่า เป็นกำลังใจให้จีน่ามากๆเลยนะครับ <laughs> จีน่าก็คงได้รับบทเรียนบางเรื่องไปแล้วก็ คงจะหาวิธีปรับเปลี่ยนเพราะจีน่าฉลาดแล้วก็สตรอง มั่นใจว่าในคราวต่อๆไปจีน่าจะ เอาหัวจิตหัวใจ FC แฟนคลับของเขาได้มากขึ้นเรื่อยๆเสียงอะไร ผมไม่รู้จริง เสียงอะไรเหรอ อุ้ย เสียงลำโพงปิด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมในฐานะที่ ติดดอกติดหัวใจสีฟ้า ให้อภัยหน้าให้อภัยหน้าแล้วกัน <laughs> นะพี่แอลบอก จีน่าน่าเอ็นดูน่ารักน่าเห็นใจแล้วก็ ส่งสัญญาณให้เราเห็นแล้วว่าน้อง บริสุทธิ์ใจจริงๆก็ขอโทษ แสดงความรับผิดชอบหนักแน่นมากคือนักกีฬาแบบ 100% น่ะ จีน่าคือนักกีฬาที่รู้แพ้รู้ชนะรู้พลาดรู้พลั้ง อ๋อเมื่อกี้เสียง drop นะ อ๋อเสียงมัน drop จริงเหรอ Check 1 2 3 yes 1 2 3 yes yes 5 yes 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 แทงแทง yes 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 โอเคได้อยู่เนาะ ไม่ได้ตด กูก็จะ yes ท่าเดียวแล้วชีวิต อ๋อพัดลมฮะพัดลม ขอบคุณแอดมินที่มาอยู่กับเราในช่วงเวลานี้พี่แนนตดไม่ได้ตดพี่รินาพี่รินีไม่มี ผมขึ้นเมื่อไหร่สมาชิกที่เคยอยู่กับเรากลับมาทันทีหลายๆท่านมาก อยากจะแบบเดี๋ยวมีเงินวันไหนอยากจะพาพวกคุณมาเลี้ยงข้าว สัก5 คน 10 คนนะ ที่เห็นชัดๆจะพามาเลี้ยงข้าว นะครับอาจจะไปกินกันแถวแถวดาวอังคาร ค่าตั๋วก็ประมาณล้านกว่า2 ล้านกว่า นะครับ นะไปทำบุฟเฟ่ที่ดาวอังคารกันที่ พี่ก็ต้องนั่งรถตามไปแต่ผมให้กินฟรีนะกินฟรีนะ กินฟรีนะ แต่คุณต้องตามไปให้ได้นะที่ดาวอังคาร